สวัสดีครับ คนที่กำลังดูและกำลังเรียนกับเราในทุกๆช่องทางนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นการวิเคราะห์ BluePrint หรือในลักษณะข้อสอบ ONET ที่ทางสทศ.ได้ประกาศออกมาว่าเนื้อหาจะออกอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะไปสอดคล้องกับประเด็นที่พี่เคยพูดไว้ว่าสิ่งที่ควรอ่าน สิ่งที่ควรต่อยอดควรทำยังไง แต่เดี๋ยวในวิดีโอนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าจากสิ่งที่เขาหยิบมากับสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้เนี่ยมีความ เป็นไปได้ประมาณไหน ทั้งนี้บอกก่อนนะว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากประสบการณ์แล้วก็การติดตามสถานการณ์เนาะขอให้ทุกๆคนที่กำลังฟังใช้วิจารณญาณและอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง คือกรุณาอ่านหนังสือฝึกโจทย์และบริหารเวลาให้เป็นนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆคนก็คือว่า ปีนี้เป็นการสอบ ONET ปีสุดท้ายก็จริง แต่ก็อยากจะบอกกับทุกๆคนว่าในกรณีที่ปีต่อๆไปมีการเปลี่ยนแปลงข้อสอบนะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนนั้นไม่ประมาทจนเกินไปเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ย มันมีอะไรได้บ้าง เราเริ่มกันเลยแล้วกัน ก็คือว่าในสิ่งแรกที่ทุกคนคงจะรู้เนาะก็คือว่าใน Blueprint ของการสอบ ONET เนี่ยจะมีตามตัวชี้วัดถูกไหมครับ แต่ในตัวชี้วัดเนี่ยมันจะออกข้อสอบกันทั้งหมด 90 ข้อ โดยแบ่งเป็น 2 part เนาะ part แรกคือแบบ 1 คำตอบ และ part ที่ 2 คือ 2 คำตอบเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครเคยเรียนกับเราไม่ว่าจะในช่องทางใดก็ตามเนี่ย ก็จะพยายามมีแบบฝึกหัดที่เป็น 5 ตัวเลือกมากกว่าตอบเสมอ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูตามตัวชี้วัดในแต่ละสาระวิชาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในสิ่งที่เราสามารถที่จะไปโฟกัสจากในเรื่องของข้อสอบได้เนี่ย เราสามารถดูได้จากสาระแกนกลาง ว่าในสาระแกนกลางเนี่ยที่ในหลักธรรมที่คิดว่าจะออกมาข้อสอบเนี่ยมันสามารถออกได้ประมาณไหน แต่ถ้ามันมีตัวอย่างคำว่าเช่นเนี่ยมันหมายความว่าในตัวอย่างที่เขาหยิบมาเนี่ยมันก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะออกข้อสอบได้มากกว่านี้ เช่น ถ้าเราบอกในเรื่องของหลักธรรมเนี่ย เราก็จะเห็นว่าในหลักธรรมที่เขายกตัวอย่างมาในแต่ละอัน ไม่ว่าจะเป็นสาธารณียธรรมอธิปไตยรวมถึงมิจฉาวนิชา วิชา5เนี่ยมันก็เป็นหลักธรรมที่หลายๆคนอาจจะเรียนกันมาแล้ว อาจจะเห็นมาตามศาสนาพิธี อาจจะเห็นตามชาดก หรืออาจจะเห็นจากแหล่งต่างๆ ถูกไหมครับ แต่สิ่งสำคัญคือว่าในตัวของคำถามเนี่ย ถ้าถามในหลักธรรมเนี่ย มันอาจจะถามทั้งในเรื่องของตัวอย่าง ในเรื่องของบทสะท้อน แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่เขาคาดหวังว่าสิ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้เนี่ยมันนำไปใช้อะไร ถ้าอย่างสิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยก็คือในเรื่องของความเป็น citizenship เนี่ยมันคือการที่เป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยเขาก็อาจจะเอาในเรื่องของหลักธรรมตัวอย่างเนี่ยมาเป็นแกนในตัวคำถามว่า ถ้าเราจะเอานำไปประยุกต์ใช้อะครับจากในหลักการของคำว่าชาวพุทธอย่างพุทธสาวกสาวิกาอะไรพวกนี้มันก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกัน โดยที่บางครั้งเนี่ยในตัวของข้อสอบเองเนี่ยมันอาจจะมีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกว่าในสิ่งที่เขาถามเนี่ยในเรื่องของหลักธรรมวันสำคัญเนี่ยจากตัวอย่างเมื่อตะกี้ที่พวกคุณเห็นน่ะเราอาจจะเห็นว่าสิ่งที่มันเป็นหลักธรรมเนี่ยมันคือแกนต้นๆถ้าเราสามารถที่จะทำความเข้าใจแกนหลักอ่ะสมมุติว่าตรงในมือพี่เนี่ยมันคือแกนหลักใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมันขยายความอ่ะมันคือแกนย่อยในรายละเอียดย่อยๆที่มันนำมาใช้ซึ่งการนำมาใช้เนี่ยเราเองก็ต้องรู้ว่าในตัวที่เอามาประยุกต์ใช้ต่อรายละเอียดเนี่ย การที่เราเอาหลักธรรมมาหรือเราเอาหลักปฏิบัติหรืออะไรพวกนี้มาเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไปในทางไหนมันอาจจะไปในทางบวกก็ได้หรืออาจจะไปในทางลบก็ได้ซึ่งตรงนี้ครับเวลาเรามาสะท้อนหรืออะไรพวกนี้เราก็ต้องดูแกนความรู้ว่าสิ่งที่เขาหยิบใช้มาแต่ละอันเนี่ยมันไปในเรื่องอะไรได้บ้าง ถ้าเราจะอ่านในวิชาสังคมเนี่ยสิ่งที่พี่บอกในตัว blueprint เนาะแล้วก็เอามาขยายความให้เห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าหลักธรรมต่อการดำเนินชีวิตเนี่ยเป็นหลักเรื่องที่มันเกี่ยวข้องมันอาจจะเห็นได้แต่ในเรื่องของอริยสัจใช่ไหม แล้วก็เบญจศีลเบญจธรรม และอันอื่นๆอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้หัวใจสำคัญวิธีการก็คือว่าถ้าเราเข้าใจว่าความหมายของหลักธรรมนั้นคืออะไรแล้วเราไปขยายความในแต่ละประเภทแต่ละชนิดและเรานำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นถึง structure ของคำสอนว่าในหลักที่มาที่ไปของคำสอนเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากอะไรพอเรารู้เราเห็นเรื่องของการเผยแพร่เนี่ยเราอาจจะเห็นตามการเผยแพร่ตามวันสำคัญต่างๆหรืออาจจะไปเห็นในช่วงของการจาริกการแสวงบุญการไปโปรดสัตว์อะไรประมาณนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยเราสามารถที่จะนำมาใช้ได้ซึ่งในคำสอนไม่ว่าจะเป็นพุทธวจนะหรือสิ่งที่ถูกบันทึกไปในคัมภีร์ก็คือพระไตรปิฎกทั้ง3อันเนี่ยก็คือพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎกและพระวินัยปิฎกเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ได้หมดเลย พอนำมาใช้ปุ๊บเนี่ยในสิ่งที่เราเห็นเรื่องของจริยธรรมกับรูปแบบที่เปลี่ยนไปอ่ะตรงเนี้ยพี่อาจจะมองในเรื่องของการลงรายละเอียดต่อไปว่าถ้าเราจะขยับขยายจากตัวคำสอนมาสู่พิธีกรรมจากพิธีกรรมมาสู่ในเรื่องของหลักปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อจารีตในเรื่องของกฎหมายอย่างเงี้ย สิ่งที่นำมาต่อยอดได้มันสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งตรงนี้ครับมันจะนำไปสู่การดูตั้งแต่ประวัติศาสตร์เลยว่าในการเผยแพร่ศาสนากับการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมเนี่ยตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีผลอย่างไรต่อการที่เราจะสร้างเงื่อนไขต่อการศึกษาและการที่เราจะเปรียบเทียบกันซึ่งในการเปรียบเทียบนั้นเนี่ยนอกจากพิธีกรรมคำสอนแล้วเนี่ยข้อบัญญัติต่างๆเป้าหมายต่อการดำเนินชีวิตและสิ่งที่ดำรงอยู่ ตรงนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่สามารถนำมาใช้ในการศึกษาได้เนาะว่าในการที่เราจะอ่านและเราลงรายละเอียดลงไปอ่ะนอกจากในตัวของ Blueprint ที่เราจะเห็นแล้วเนี่ยเราจะเห็นอะไรได้อีกเนาะซึ่งถ้าในปัจจุบันในส่วนของศาสนาเนี่ย ก็อย่างที่พี่ได้เขียนเอาไว้ว่าจริงๆอ่ะสาระวิชานี้ยอมรับว่าค่อนข้างยากมันยากในลักษณะของอะไร 1. การเจาะลึก 2. การเปรียบเทียบ และ 3 คือ ความจำพื้นฐาน 3 สิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้มัน impossible แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะในข้อสอบเนี่ยมันออกได้หมดเลยนะตั้งแต่ที่มาที่ไปจนถึงลักษณะของประเภทศาสนาเนาะก็คือเทวานิยมเทวานิยมหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถนำไปสู่เรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยบางครั้งอ่ะเราเองก็ต้องกลับมาดูว่าในการศึกษาต่อแนวคิดหรือวิถีทางสังคมเนี่ยถ้าเราจะนำไปใช้อ่ะเราจะนำไปใช้บนแพลตฟอร์มอะไรบนพื้นฐานอะไรและสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรที่มันเกิดขึ้น ดังนั้น เราก็ต้องกลับมานั่งคิดเหมือนกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยในการที่เราศึกษา ถ้าเราเอาในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของหลักธรรมคำสอนเนี่ยตรงเนี้ยสำหรับพี่มองว่ามันเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ หรือบางครั้งอาจจะมองไปเรื่องของพิธีก็คือพิธีกรรมก็ได้หรือวิถีคิดก็ได้ หรือพฤติกรรม ทางสังคมจากที่เราเห็นนะในแต่ละชนชั้นวรรณะถ้าเราย้อนไปในสมัยพุทธกาลก็ต้องดูในเรื่องของ ชนชั้นวรรณะทางสังคมรวมถึงในเรื่องของการปรับ mindset ความคิดของคนด้วยว่าจากการที่มีพระพุทธเจ้า ตรัสรู้แล้วเนี่ยการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในตัวชมพูทวีปและการส่งสมณทูตไปในที่ต่างๆเนี่ยสิ่งที่เป็นไปได้กับสิ่งที่มันขัดแย้งหรือย้อนแย้งเนี่ยมันมีผลยังไงซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถนำไปต่อยอดกับสาระอื่นๆได้ด้วยเช่นถ้าเรามองในเรื่องของประวัติศาสตร์เราอาจจะเคยได้ยินจากในเรื่องของการส่งสมณทูตไปการเผยแพร่ตามดินแดนต่างๆถูกไหม ซึ่งตรงนี้มันเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องเล่าอาจจะมีการบันทึกเรื่องราวอะไรต่างๆพวกนี้แล้วนำมาเล่าสู่กันฟังหรือเล่าสู่กันไปอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งคำถามต่อว่าในการที่เราจะประยุกต์และการที่เราจะสะท้อนต่อเนี่ยเราสามารถสะท้อนต่อได้หรือไม่จริงๆอ่ะมันสะท้อนได้ทั้งในเชิงอะไรได้บ้างเรามองทั้งในเรื่องของพฤติกรรม อำนาจ และในเรื่องของ ผลตอบรับหรือ benefit กันละกันขอใช้คำว่าสิทธิประโยชน์แล้วกันซึ่งตรงนี้ทุกคนก็คาดหวังอยู่แล้วว่า เป้าหมายของการที่ข้อสอบออกเนี่ยมันสามารถออกได้ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งอยู่แล้วแต่ในการออกทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ย มันก็คงเป็นสิ่งที่แปลกๆหรือเป็นสิ่งที่สร้างไอเดียในการที่เราจะเห็นในสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้น เราเองก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในข้อสอบสาระนี้เนี่ย มันออกได้หลายแนวทางอย่างที่เห็นใน Blueprint ใช่ไหมแต่ใน Blueprint เนี่ย เราเองก็ต้องกลับคำถามเหมือนกันว่าใน Blueprint ที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงๆอ่ะเวลาออกข้อสอบจริงๆเนี่ยมัน มีเหตุการณ์อะไรได้บ้างที่เกิดขึ้นอันต่อมาเราจะคุยกันต่อในสาระต่อไปในสาระต่อไปเนี่ยก็คือจะในเรื่องของหน้าที่พลเมืองนะครับในหน้าที่พลเมืองเนี่ยหลายๆคนก็คงทราบกันอยู่แล้วว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยข้อสอบสาระเนี้ยเป็นสาระที่สามารถทำคะแนนได้ค่อนข้างดีแต่หลายๆคนอาจจะไปประมาทในเรื่องของการลงรายละเอียดจากความรู้แกนกับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ไปลงรายละเอียดขนาดนั้น ดังนั้นในสิ่งที่อยากจะแนะนำคือว่าถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของกรอบคิดโครงสร้างของคำว่าพลเมือง คุณก็ต้องดูองค์ประกอบให้ได้ว่าในองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมีในเรื่องของคุณธรรมในเรื่องของหลักคิดในเรื่องของกฎหมายเรื่องของประเพณีจริยธรรมอะไรต่างๆซึ่งสิ่งนี้มันสามารถนำไปแฝงได้ตั้งแต่ในเรื่องของจารีตประเพณีวิถีประชาและกฎหมาย อันนี้มันก็เป็นองค์ประกอบในการทำให้เกิดสถาบันทางสังคมขึ้นมาซึ่งสถาบันทางสังคมมันก็ต้องแยกออกไปอีกว่ามันเกิดขึ้นบนพื้นฐานของอะไรองค์ประกอบสำคัญมีอะไรบ้างและเครื่องมือที่ใช้ในการบังคับใช้ มีอะไร ถ้าในข้อสอบปัจจุบันเราจะเห็นว่าข้อสอบเนี่ยจะเน้นในเรื่องของกฎหมายที่มีการลงรายละเอียดมากขึ้นทั้งในเรื่องของกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาวิธีใช้กฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายที่อาจจะมีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เราก็ต้องรู้ว่าในลักษณะความผิดที่มันเกิดขึ้นในบางอย่างเนี่ยอย่างกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์ในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยเราเองก็ต้องรู้ว่าในลักษณะความผิดเนี่ยการที่เราจะเจรจาหรือการดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เราทำยังไงได้บ้างในฐานะที่คุณเป็นประชาชนคุณมีสิทธิ์จะพิทักษ์ตัวเองได้อย่างไรบนพื้นฐานของสิทธิและเสรีภาพนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องดูในแง่ของสิทธิประโยชน์และในเรื่องของความจำเป็นต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มันมีทั้งในเรื่องของปฏิญญาสากลเรื่องของ human rights ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งตรงนี้ข้อสอบมันก็ถามได้ ซึ่งถ้าเราจะดูกันจริงๆอ่ะเราจะเห็นว่าในเรื่องของสถาบันทางสังคมเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทุกๆคนเนี่ยก็คงจะต้องรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของอำนาจและก็การจัดระเบียบเนี่ยมันมีผลยังไงได้บ้างรวมถึงในเรื่องของปัญหาสังคมทั้งในตัวของปัจเจกบุคคลในเรื่องของระดับนโยบายหรือระดับสังคมเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีในเรื่องของรัฐในเรื่องของอธิปไตยในเรื่องของสิทธิประโยชน์หรือในเรื่องของวิถีคิด อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเราจะสนใจในเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าข้อสอบน่าจะออกได้คือเรื่องการเมืองแต่การเมืองเนี่ยแต่ละคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ ถ้าเรามองแต่หน้าที่พลเมืองเราก็ต้องมององค์ประกอบเป็นองค์รวมสิหรือ holistic ใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถลงรายละเอียดได้ในแต่ละแง่มุมอ่ะมันจะเป็นตัวช่วยสำคัญนะที่ทำให้คนอ่ะเข้าใจว่าในลักษณะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำหน้าที่ในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในเรื่องของรัฐธรรมนูญในแต่ละหมวดต่างๆเนี่ย สิ่งที่มันเชื่อมโยงต่อกันเนี่ยมันนำไปสู่อะไรได้บ้างซึ่งบางทีอ่ะการที่เรามองตั้งแต่ที่ความเป็นตัวเราในความเป็นท้องถิ่นหรือความเป็นองค์รวมเนี่ยมันก็มีเครื่องมือหลายๆอย่างใช่ไหมในการที่เราจะทำหน้าที่ในการควบคุมเช่นกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องมีกฎหมายทั้งแบบกฎหมายรัฐธรรมนูญใช่ไหมแล้วกฎหมายพระราชบัญญัติกฎหมายพระราชกำหนดหรือกฤษฎีกาอะไรต่างๆพวกนี้บทบาทสำคัญหรือคนที่นำไปใช้เราใช้ในฐานะอะไรบนพื้นฐานของอำนาจอธิปไตยที่เป็นอำนาจสูงสุดของ ปวงชนชาวไทยก็คือประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ นั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจก็คือในเรื่องของการวางโครงสร้างสังคม การวางโครงสร้างสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันสามารถนำไปเปรียบเทียบได้ตั้งแต่ในเรื่องของวัฒนธรรมความคิด สิ่งแวดล้อม รวมเรื่องถึงประเด็นสังคมต่างๆซึ่งตรงนี้ถ้าเราเป็นบูรณาการเนี่ยเราสามารถบูรณาการได้ตั้งแต่ความเป็นคนไทยความเป็นชาติไทยและการขับเคลื่อนในกระแสต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระแสอุตสาหกรรมกระแสเกษตรกรรมอะไรประมาณนี้ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปในเรื่องของหน้าที่พลเมืองเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยเราเห็นได้หมดเลยตั้งแต่ในเรื่องของ institution ในเรื่องของ โครงสร้างหน้าที่ก็คือ functional ใช่ไหมซึ่งตรงนี้มันก็มีในเรื่องของอะไรได้บ้างมันมีในเรื่องของการกระจายอำนาจใช่ไหม มันคือเรามีองค์ประกอบอะไรบ้าง และตัวแต่ละองค์ประกอบเนี่ยหน้าที่ และการจัดการนำไปสู่ในเรื่องของการตอบสนองเนี่ย มันทำได้ยังไง ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องรู้อยู่แล้วว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งในเชิงบวกและเชิงลบเนี่ยเวลาเรานำมาวิพากษ์หรือนำมาสะท้อนคิดเนี่ยมันนำมาสู่ในเรื่องของความซับซ้อนที่เกิดขึ้น ในความซับซ้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเองอาจจะเห็นได้ว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของผู้คนเนี่ยมันก็นำไปสู่เรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์ใช่ไหมการ access นั่นเอง บนพื้นฐานของสิทธิ มนุษยชน และ กฎหมายต่างๆซึ่งตรงนี้มันมีตั้งแต่ในประเทศ และระหว่างประเทศ แต่สิ่งสำคัญที่มันเป็นองค์ความรู้ที่ทุกคนต้องรู้คือว่า กฎหมายในประเทศประเทศอื่นจะมาก้าวล่วงอำนาจไม่ได้ ถ้าไม่มีผลต่อจุดๆๆๆซึ่งตรงนี้ทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหม ดังนั้นถ้าเรามองในเรื่องนี้ ในเรื่องของอำนาจอธิปไตยกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันสามารถไปด้วยกันพอมันไปด้วยกันปุ๊บเนี่ย เรื่องของการใช้กฎหมายรูปแบบและประเภทเนี่ยมันก็จะไปมีบริบทต่อในเรื่องของความซับซ้อนและวิวัฒนาการซึ่งตรงนี้ถ้าเราไปมองย้อนในประวัติศาสตร์ไทยหรือประวัติศาสตร์สากลเนี่ยเราก็จะรู้ว่าในเรื่องของที่มาความสัมพันธ์ของกฎหมายหรืออะไรพวกนี้ มันมีอยู่ละ พอมันมีเราเองก็จะทำยังไงล่ะที่จะทำให้เราสามารถรู้สึกได้ว่า มันไม่ได้ยากนะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราอ่านเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของโครงสร้างอำนาจกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของประเภทในเรื่องของปัญหาสังคมเนี่ยที่มันเกิดขึ้นบนพื้นฐานของสิทธิเสรีภาพตรงเนี้ยก็น่าจะรู้แต่ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับสาระวิชานี้คือพยายามอัปเดตกฎหมายที่จำเป็นและมีการประกาศใช้ใหม่ๆเพราะว่าบางครั้งอ่ะ ถ้าคุณสอบวิชาเฉพาะอย่างนิติศาสตร์หรือรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีความเฉพาะทางในบางเรื่องซึ่งมันอาจจะออกจากเหตุการณ์ปัจจุบันก็ได้อาจจะออกจากเหตุการณ์ในอดีตหรือสิ่งที่เขาพูดเล่ากันมาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะทราบกันดี ต่อมา อีกเรื่องหนึ่งอีกสาระหนึ่งเนาะเพราะว่าในชุดนี้จะมี2ตอนนะครับอีกชุดหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือเศรษฐศาสตร์เนาะเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็เป็นสาระที่สามารถออกข้อสอบได้ทั้งในลักษณะที่เป็นภาพบรรยายตัวรูปภาพและการคำนวณ แต่ใน ONET เนี่ยจะไม่ค่อยมี part คำนวณนะ อาจจะมีรูปภาพบ้างเป็นบางปีแต่ถ้า9วิชาสามัญหรือการสอบเฉพาะทางจริงๆอ่ะหรือคุณไปเรียนในคณะเศรษฐศาสตร์อ่ะการคำนวณสำคัญมาก การคำนวณแต่ GDP คำนวณดอกเบี้ยคำนวณมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือการทำนายในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับทางเศรษฐกิจเนี่ย คุณต้องไปดูให้ดีนะครับในเรื่องของอุปสงค์ส่วนเกินอุปทานส่วนเกินในเรื่องของจุดคุ้มทุนหรืออะไรพวกนี้ซึ่งตรงนี้ทุกคนก็อาจจะไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ซึ่งจะแนะนำหนังสือสักเล่มหนึ่งแล้วกันก็ถ้าใครที่ไปเรียนต่อที่เศรษฐศาสตร์หรือที่ไหนก็ตามเนี่ยอันเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยมองเห็นไหมวะ ขอ stop share นี้แป๊บหนึ่งเนาะเพื่อจะได้เห็นด้วยอันเนี้ยหนังสือเล่มเนี้ยเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเนี่ยอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนทั่วไปแล้วก็เป็นหนังสือที่พี่อ่านแล้วรู้สึกว่า มันมีความละเอียดดีทั้งในเรื่องของ part ทฤษฎีแล้วก็ part คำนวณเนาะซึ่งเล่มนี้ก็อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์เป็นคนเขียนนะครับซึ่งตอนนี้เกษียณไปละก็ถ้าใครสนใจไปหาซื้ออ่านได้สำหรับคนที่จะไปต่อในสายนี้ก็แนะนำว่ามีติดมือไว้ก็ดีนะเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวคัมภีร์ความรู้ที่ทุกๆคนสามารถที่จะนำไปใช้ต่อได้ในอนาคต ดังนั้นเนี่ยครับถ้าเราจะไปต่อในเรื่องของเศรษฐศาสตร์อย่างที่ยกตัวอย่างหนังสือเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในสิ่งที่นำมาใช้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ข้อสอบเนี่ยเราจะเห็นว่าอะไรในเรื่องของระบบเศรษฐกิจเนี่ยคนจะพูดถึงมากทั้งในเรื่องของระบบโลกระบบในประเทศเราการกำหนดราคาและนโยบายตามกลยุทธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอุปสงค์อุปทานหรือเงื่อนไขอะไรบ้างที่มันมี จุดเกี่ยวข้องรวมถึงกฎหมายเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนอะไรพวกนี้มันมีหลายอย่างเลยซึ่งแน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่เราจะต้องดูว่าวิวัฒนาการของระบบเศรษฐกิจเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากการแลกเปลี่ยนธรรมดาไปสู่การสร้างเป็นระบบและมีการ transform ตัวเองขึ้นมาเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ผลกระทบหรือ disrupt ที่เกิดขึ้นกับระบบแรงงานในบ้านเราเนี่ยมันมีผลต่ออัตราการจ้างงานหรือเปล่า หรือในขณะเดียวกันตรงนี้ เราอาจจะไปนึกถึงในเรื่องของมูลค่าต่างๆอย่าง GDP GNP ดอกเบี้ยหรือตัว I หรือมูลค่าการส่งออกหรือการนำเข้าเนี่ยมันมีสูตรของมันอยู่แล้วว่าสูตรของ GDP GNP เวลาคุณคิดอ่ะคุณคิดยังไง อันเนี้ยมันอาจจะไปสู่ในเรื่องของการคำนวณละ พอคุณไปเห็นเรื่องการคำนวณปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะเห็นในมูลค่าที่เกี่ยวข้องรวมถึงในเรื่องของบทบาทความสัมพันธ์ต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอในบทบาทความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยนอกจากในตัวของเรื่องของตลาดแล้วเนี่ยในเรื่องของลักษณะของสินค้าและบริการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อเศรษฐกิจในแต่ละยุคยังไงอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนก็น่าจะรู้หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอาจจะไม่ได้ออกข้อสอบแล้วแต่ก็อาจจะยังมีเห็นอยู่บ้างการเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาพูดถึงเนี่ยมันอาจจะโยงไปเรื่องของวิวัฒนาการต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นความกินดีอยู่ดีในเรื่องของการที่รู้จักพอประมาณตนในการบริหารกิจการหรือการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือในเรื่องของการรวมกลุ่มกัน การรวมกลุ่มกันในเรื่องที่เรียกว่าสหกรณ์เนี่ยมันก็มีหลายๆประเด็นเนาะที่มันสามารถที่จะนำมาใช้ได้ในแต่ละประเภท ซึ่งในประเทศเราเนี่ยต่อให้คุณมีสหกรณ์แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องแข่งขันกับเอกชนถูกปะแต่จุดเด่นของเขาคืออะไรเรื่องของความเสมอภาคในเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยเวลานำมาใช้อะ เราสามารถมองอะไรได้บ้าง ซึ่งตรงนี้มันก็น่าสนใจในตัวข้อสอบนะ ในขณะเดียวกันถ้าเรามองอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยถนัดก็คือในเรื่องของ fiscal policy หรือนโยบายการคลังใช่ไหมที่มันเกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้หลายคนก็อาจจะเห็นว่าประเทศเรากำลังประสบปัญหาทางการเงินหรือเปล่าที่มีการกู้เงินอย่างต่อเนื่อง การกู้เงินอย่างต่อเนื่องคิดว่าเป็นจุดดีหรือจุดแย่ในการที่เราเนี่ยจะบริหารจัดการทรัพยากรหรือในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สาธารณะหรือหนี้ในระบบและนอกระบบของผู้คน ตรงนี้เราก็ต้องดูในเรื่องของ stability ว่าการรักษาเสถียรภาพและจุดสมดุลที่มันเหมาะสมเนี่ย เราอ่ะจะไปเจริญสัมพันธไมตรีทางการค้ากับใครเนี่ยเราจะอยู่ในฐานะที่เกินดุลหรือได้พอดีหรือขาดดุล ตรงนี้เราก็ต้องดูในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีในเรื่องของภาษีแต่ละรูปแบบที่มันเกิดขึ้นอ่ะการคำนวณมูลค่าภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ ภาษีรายได้บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเนี่ยคำถามคือว่าการจัดเก็บภาษีเหล่านี้มันมีผลยังไงต่อการที่จะจัดงบประมาณที่นำมาใช้ในเรื่องของการจัดการในประเทศ หรือการสร้างแรงจูงใจหรือ motivation ในเรื่องของการซื้อสินค้าและบริการเพื่อให้เงินมันหมุนเวียน แต่ในการที่เราบอกว่าเงินหมุนเวียนเนี่ยเราก็เองก็ต้องดูว่าในบทบาทของแต่ละหน่วยเศรษฐกิจเนี่ยอย่างอันเนี้ยใน Blueprint เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของหน่วยภาครัฐใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะมีเรื่องของหน่วยเอกชน ก็คือหน่วยธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตรงเนี้ยเราเองก็ต้องดูว่าในเส้นกั้นกลางระหว่างหน่วยรัฐบาลกับหน่วยธุรกิจเนี่ยจุดกึ่งกลางที่มันสามารถสมานกันได้อ่ะคือเรื่องอะไร ยกตัวอย่างเช่น เราเห็นในเรื่องของโครงการเรา โครงการคนละครึ่ง หรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคำถามคือว่าการที่โครงการเนี้ยเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการช่วยกลุ่มไหนมากที่สุด หรือเป็นการผลักภาระไปยังกลุ่มไหนมากที่สุด ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิด บางครั้งเราอาจจะมองเป็นในเชิงบวกเสมอไป แต่บางทีถ้าเรามองในฐานะผู้ประกอบการ เราจะมี valuation หรือการสร้างมูลค่ายังไง เพื่อให้เรารู้สึกไม่เสียเปรียบ หรือเราได้เปรียบจนเกินไปอะไรประมาณนี้ในขณะเดียวกันผู้บริโภคก็มีความสุขในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรบริโภคสินค้าและบริการนั้น และสามารถที่จะเอางบประมาณหรือภาษีเนี่ยที่จัดเก็บกันได้เนี่ยมาพัฒนาประเทศอย่างเป็นระบบ ซึ่งตรงนี้ มันก็มีหลาย ๆ ทิศทางเนาะที่สามารถเห็นในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการ ดูถึง GDP GNP ที่เกิดขึ้นเนี่ยว่ามันมีผลยังไงต่อสภาพ เศรษฐกิจและสังคมของเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของ revolution หรือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเห็นในเรื่องของ globalize ใช่ไหม globalize เนี่ยเราเห็นว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดูเหมือนจะง่ายนะ แต่มันก็อาจจะยากนิดนึงในเรื่องของภาคอุตสาหกรรม ภาคการลงทุนหรืออะไรพวกนี้บางทีอ่ะการที่เราจะเลือกซื้อสินค้าและบริการเนี่ยเราคิดแล้วคิดอีกถูกป่ะแต่สุดท้ายเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะดูเหมือนจะง่ายนะแต่มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ต้องตามสถานการณ์ด้วย เพราะว่า ในบางครั้งเนี่ย มูลค่าทางเศรษฐกิจในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันต่างกันมันสะท้อนถึงในเรื่องของการบริหารราชการในเรื่องของความมั่นใจในการลงทุนและก็ประโยชน์สูงสุดที่มันควรจะเป็น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะมองในหลายมิติเนี่ยเราเองอาจจะต้องมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คงมีหลาย ๆ อย่างใช่ไหมครับที่มันมีผลต่อการตัดสินใจทั้งในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการกำหนดนโยบายต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นรวมถึงเรื่องของการคำนวณ สิ่งต่าง ๆ ที่มันประยุกต์ร่วมกัน อันนี้ข้อสอบอาจจะออกได้ แต่ในการออกข้อสอบลักษณะเนี้ยถ้าเราจะอ่านจริงๆอ่ะเราอ่านอะไร ถ้าจะอ่านนะพี่อยากให้คุณอ่านตั้งแต่ในเรื่องของความหมายในเรื่องของระบบเศรษฐกิจประเภทของเศรษฐศาสตร์คุณต้องรู้ ซึ่งตรงนี้มันจะนำไปสู่เรื่องของการสร้างอุปสงค์อุปทานต่อสินค้าและบริการต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันจะมีผลในเรื่องของหน่วยเศรษฐกิจ ตราบใดที่คุณเข้าใจในเรื่องนี้คุณก็จะเข้าใจเรื่องของการแลกเปลี่ยนต่อ การแลกเปลี่ยนและความท้าทายที่เกิดขึ้นเนี่ยนำไปสู่เรื่องของการมองเรื่องของวิถีชีวิต การสื่อสารและการกระจายทรัพยากรยังไง ซึ่งตรงนี้ครับ ถ้าเราเห็นต่อเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของการระบบการคลังและการเงินใช่ไหม ซึ่งเราพอไปตัวนี้มันก็ไม่ยากแล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับในช่วงแรกอ่ะพี่จะแบ่งเป็น2 part เนาะ part เนี้ยเราจะคุยกัน3สาระก่อน ก็คือศาสนาใช่ไหม ในเรื่องของ หน้าที่พลเมืองและเศรษฐศาสตร์ โดยส่วนตัวความเห็นคิดว่า ในสาระที่คนต้องอ่านเยอะๆหน่อย ก็คือสาระหน้า ขอโทษครับศาสนา เพราะศาสนาเนี่ยถ้าเราติดตามกันในชั้นเรียนเนี่ย เราจะไม่ค่อยเห็นถึงความละเอียดของตัวข้อสอบสักเท่าไหร่ หรือตัวเนื้อหามากนะ แต่ในข้อสอบเนี่ยมันจะค่อนข้างละเอียดพอสมควร ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณสามารถที่จะลงรายละเอียดและเปรียบเทียบอย่างที่พี่แนะนำจาก Blueprint หรืออะไรพวกนี้ที่พวกคุณไปหาดาวน์โหลดหรือว่าไปวิเคราะห์ได้อะมันจะเป็นประโยชน์มากๆในการที่คุณจะมองเห็นในเรื่องของแก่นในเรื่องของความคิดในเรื่องของหลักการและแนวทางปฏิบัตินะครับ ส่วนในเรื่องของหน้าที่พลเมืองเนี่ยอันนี้อาจจะดูเหมือนไม่ยาก แต่การลงรายละเอียดในเชิงลึกในบางประเด็นหรือบางแง่มุมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนจะต้องมองและวิเคราะห์ให้เป็นว่าในสิ่งที่คำถามมันมาถามเนี่ยตั้งแต่ในเรื่องของสถาบันสังคมในเรื่องของกฎหมายระบบการเมืองการปกครองเนี่ยบางทีอ่ะมันอาจจะไปถามหลอกคุณในบางเรื่องที่บางทีอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ ส่วนเศรษฐศาสตร์หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นภาคทฤษฎีอย่างเดียวหรือเปล่า ในการคำนวณมีบ้าง แต่บางปีก็ไม่ได้ออกข้อสอบเนาะ แต่บางปีก็มีถามเหมือนกัน รวมถึงในเรื่องของดัชนี เรื่องของมูลค่า หรือในเรื่องของการตัดสินใจหรือประเภทสินค้าและบริการอะไรพวกนี้ มันก็อาจจะถามได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกัน แล้วก็เดี๋ยวในตอนต่อไปก็จะพูดถึงสาระประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ และอาจจะวิเคราะห์ภาพรวมอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าให้ฟังทั้งสองตอน และถ้าใครมีเอกสารอ่านที่พี่เคยวางไว้หรือว่าคนที่ซื้อคอร์สของเราก็ไปอ่านซ้ำนะครับ ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ